Taehanguk Channel ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้โซด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ 안녕하세요 여러분 คลิปนี้นะคะก็จะมาต่อด้วยคำศัพท์ภาษาเกาหลีเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆนะคะ เราจะไม่เสียเวลาและเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆกันนะคะ ไปเลย มาเริ่มกันเลย คำที่หนึ่ง 시장 시장 ตลาด คำที่สอง 우체국 우체국 ที่ทำการไปรษณีย์ คำที่สาม 은행 은행 ธนาคาร สำเนียงที่โซพูดอาจจะไม่เป๊ะ ต้องขอโทษเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ มาต่อกันด้วยคำที่สี่ค่ะ คงฮัง คงฮัง สนามบิน คำที่ห้า คงวอน คงวอน สวนสาธารณะ คำที่หก ทงมุลวอน อันนี้คืออ่านตรงตัวนะคะ แต่จริงๆ การออกเสียงภาษาเกาหลี จะออกว่า ทงมูรอน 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 คำนี้โซจะอธิบายง่ายๆนะคะ ก็คือโซนำเสียงตัวสะกดคำว่ามุลมาแทนที่พยัญชนะตัวด้านหลังนะคะ ก็จะอ่านว่าทงมูรอน ทงมูรอน ต่อกันด้วยคำที่เจ็ดนะคะ Taehakyo Taehakyo มหาวิทยาลัย คำที่แปด 커피숍 커피숍 ร้านกาแฟ คำที่เก้า 호텔 호텔 โรงแรม คำต่อไปคำที่10นะคะ 집 집 บ้าน คำที่11 병원 병원 โรงพยาบาล คำที่12 공장 공장 โรงงาน คำที่13นะคะ 편의점 편의점 ร้านสะดวกซื้อ 14 식당 식당 ร้านอาหาร คำที่ 15 약국 약국 ร้านขายยา ไปต่อคำที่ 16 เลยค่ะ นอแรบัง นอแรบัง ร้านคาราโอเกะ คำที่ 17 미용실 미용실 ร้านเสริมสวยหรือร้านทำผมค่ะ คำที่ 18 คากูจอม คากูจอม ร้านเฟอร์นิเจอร์ ไปต่อกันเลยกับคำที่ 19 ค่ะ 지하철역 지하철역 สถานีรถไฟใต้ดิน คำที่ 20 คีชายอก คีชายอก สถานีรถไฟ คำที่ 21 ยอแฮงจี ยอแฮงจี สถานที่ท่องเที่ยว คำที่ 22 ซูยองจัง ซูยองจัง สระว่ายน้ำ คำที่ 23 화장실 화장실 ห้องน้ำ คำที่ 24 경찰서 경찰서 สถานีตำรวจ มาถึงคำศัพท์ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ กับคำที่ 25 โซบังซอ โซบังซอ สถานีดับเพลิง คำที่ 26 แพ็กฮัวจอม แพ็กฮัวจอม ห้างสรรพสินค้า และคำสุดท้ายคำที่ 27 นะคะ ฮังกู ฮังกู ท่าเรือ โอเคค่ะ คลิปนี้โซก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าโซจะมาสอนอะไรหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้โซออกเสียงไม่ชัดเจน โซก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ และเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยคำศัพท์คำไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวโซจะมาตอบเนาะ ถ้าโซขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้โซด้วยนะคะ บ๊ายบาย